พี่จิ้มรู้เปล่ายิ่งศักดิ์อิจฉาพี่จิ้มตลอดเวลาเลยเป็น10 ปีที่ฉันนั่งดูรายการพี่นะตาเดี้ยนลุกตลอดเลยอิจฉาพี่จิ้มมามีโอกาสทำงานกับซุปตาเบอร์หนึ่งของเมืองไทยเธอสวยมากเธอเก่งมากพี่จิ้มมีวาสนาทำงานกับเธอตั้ง14 ปี
แล้วก็ผมรับรู้ตลอดนะในความเป็นซูเปอร์สตาร์ของเขาแล้วผม ก็ประทับใจเขานะ
ค่ะ
14 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเพราะว่า ผมพยายามจะมองความเปลี่ยนแปลงผมเห็นตั้งแต่เขายังเป็นดาวรุ่งขึ้นมาไงอยู่ด้วยกันน่ะเริ่มจากดาวรุ่ง
เออ
จากวันแรกจนมาถึงวันที่จากกันเนี่ยเขายังไม่เคยทำอะไรให้เรามีความรู้สึกว่า มันแย่เลยอะ
แสดงว่าคุณอั้ม พัชราภาเธอเสมอต้นเสมอปลาย
คนคนนี้นะอ๋อมหัศจรรย์ทำไมถึงเป็นซูเปอร์สตาร์ได้คนพวกนี้เพราะว่าไอคิวเขาที่จำบทที่จะต้องจำแล้วก็
อ๋อเธอเป็นคน อ่านปุ๊บเสร็จเลยทำงานได้เลย
จะ แล้วแจกแจงว่าเข้าใจมันคืออะไรเนี่ยเราเองเนี่ย <laughs> ยังเป็นตลก ไก่กาคาเฟ่อยู่ที่แบบว่าบางทีตีโจทย์ความหมายของไอ้นั่นก็ไม่แตกก็มีแต่เรา
แต่อ้ำรู้เรื่องก่อนเลย
ทางสนุกสนานแต่เขารู้เลยว่าคือมันบทสรุปคืออะไร
อะไรคือสิ่งที่พี่จิ้มประทับใจที่สุดที่ทำงานกับคุณอั้ม พัชราภา
ตั้งแต่ต้นจนจบ มีลาป่วยครั้งเดียวที่ขาดหายไปเลยมาไม่ได้เข้าโรงพยาบาลให้น้ำเกลือครั้งเดียว14 ปี
นอกนั้นป่วยนิดป่วยหน่อยก็มาหมด
ไม่เคยสาย นอกนั้นไม่เคยสาย
โอ้โห ไม่สายไม่ถึงกับล้มหมอนนอนเสือให้น้ำเกลือไม่หยุด
ไม่นินทาใคร คุยแต่เรื่องทำมาหากินตัวเอง
อุ้ยเหมือนฉันเลยฉันก็ไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้านเลย
เหรอเนี่ยในชาวบ้านนี่อาจารย์กำลังยุ่งชาวบ้านแล้วก็ผ่านมากี่คนแล้ว
ได้ ตอนนี้เราคุยกับฉันมิตรนะยะ
อ๋อ
อ๋อนี่ถ้าไม่คิดถึงกันเคารพนับถือกันฉันไม่เสียเวลาคุยด้วยหรอกอย่างได้ข่าวว่าคุณอ้ำเนี่ยทำงาน10 กว่าปีเธอไม่ขอขึ้นค่าตัวเลย
นี่แหละผม ประทับใจเพราะว่าตลอด14 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมูลค่าเขาขึ้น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 
ใช
แต่ทำไม่เขา มาทำงานโดยที่แบบเหมือนครั้งแรกที่มาทำ
เขาไม่ถือเนื้อถือตัวเขาเป็นยังไงเขาก็เป็นอย่างนั้น
เรื่องราวของเขาเนี่ย จะรู้กันในกลุ่มที่แต่งหน้าทำผมที่เป็นทีมงานด้วยกันคุยกันเป็นเรื่องสนุกสนานเหมือนพี่เหมือนน้องไม่ใช่มีระยะห่างไม่มีระยะ
ค่ะ ไม่ถือตัว
ไม่ถือตัวคือ
พี่จิ้มฉันได้ข่าวว่าเวลาเขาไปไหนนะห้างแตกเลยนี่แล้วเวลาเขามาสตูดิโออ่ะอุ้ยสตูไม่ระเบิดเหรอคะ
ก็จะมีแฟนคลับเขามานี่อีดอกนี้อีดอก
อะไรอีดอกด่าใคร
ไม่ใช่อีลูกนี้อีลูกนี้อีแบบนี้อีแบบนี้อีแบบนี้ที่จะบอกความประทับใจ
อ๋ อตกใจค่ะอีแบบนี้ค่ะ ค่ะ
แฟนคลับเขาจะซื้อขนมมาให้ที่กองเนี่ย
อืม
ที่ทุกครั้งการถ่ายเนี่ยเยอะมากแล้วก็เขาก็มาตั้งที่นั่น ทุกคนกินได้เลยนะกินได้เลยนะอ๋อไม่ได้เดี๋ยวขออ้ำชิมก่อนเดี๋ยวเขาถามแล้วตอบไม่ถูก
อ
ตอบไม่ถูกว่าอร่อยไม่อร่อยเขาเป็นอย่างเงี้ย
ืม เหรอ
แล้วเขาไม่เคยมานินทาแฟนคลับรับ
เอาแฟนคลับเอาขนมมาเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ
เขากินทุกอย่างเขา เซ็นให้ทุกอย่างเขาไม่เคยมาพูดลับหลัง
น้องอ้ำมาได้ข่าวว่าเวลาเขาไปแต่งหน้าแต่งตาก็ต้องมีห้องส่วนตัว
ไม่มีทาง
ช่างส่วนตัวยุ่งกับใครเขาไม่ได้จริงหรือเปล่า
ไม่ มีทางอ่ะในส่วนตัวที่ผมเห็นเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
อื
ในส่วนตัวที่ผมเห็นเป็นอย่างนี้
ม ก็ช่างคนเดียวที่แต่งให้หน้าพี่จิ้มงั้นเหรอ
จ้า
เอ๊ะแล้วทำไมหน้าพี่จิ้มออกมาหน้าตาน่าเกลียดน่าเกลียดพี่อ้ำก็สวยอย่างนั้นล่ะ
นี่ไงล่ะ <laughs> นี่ไงล่ะที่บอกว่าฉันต้องระวังตัวเนี่ยนี่
<laughs> ดูขอโทษค่ะอุยตายหนูไม่รู้เลยพี่จิ้มนิดเดียวก็ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องแต่งกับผลงานประติมากรรมหรือครกเหล็กอะไรครกหินอะไรเงี้ยมันก็ต้องแตกต่างกันอยู่แล้วอ่ะ
อ๋อค่ะไม่เป็นไรค่ะพี่จิ้มค่ะใจเย็นๆค่ะแล้วเรื่องกินน่ะได้ข่าวคุณอ้ำเขาชอบส้มตำมากเลยเขาต้องสั่งส้มตำมาจากร้านของเขาของที่อื่นใส่กล่องอุ๊ยอ้ำไม่แตะเลยจริงไหมคะ
เหรอ
ไม่รู้ก็ถามไง
นี่แหละที่จะมาออกครั้งแรกแล้วไม่รู้ว่าอ้ำจะเกลียดเราไปเลยหรือเปล่า
ทำไมเหรอ
ทุกครั้งที่เขาสั่งกินส้มตำมาเนี่ย อะไรก็ได้ร้านไหนก็ได้แต่ขอเผ็ดๆแซ่บๆแล้วก็ปลาร้าแล้วทุกครั้งที่พอแกะห่อปึ้งนี่ ทางเราไปแล้วครับ
กลิ่นปลาร้าแรงมากเหรอ
อันนี้อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้นะ
อ๋อพี่จิ้มไม่กินปลา
นางเอกซุปตากินปลาร้าเหม็นมากเขากินเขามันต้องกินฉุนกินตุอะไรอย่างเงี้ยของเขาอะ
ไม่ใช่ค่ะเขาเป็นกลิ่นชวนรับประทานถ้าคนไม่ชอบก็จะบอกเหม็นแต่ปลาร้ามันหอมหอมค่ะ
ก็ ตอนเราไม่เคยทานไงอะเราว่าไม่ได้ถือว่าเป็นอาหารกินแรงสำหรับเรา
เอ อ แล้วทำไมเราไม่ลองกินดูละกินไปกินมาเดี๋ยวก็ชอบเอง
ก็ทุกครั้งจะต้องเด้งออกจากห้องแต่งตัวไปแล้วก็เกรงใจน้องอ่ะแล้วก็น้องก็สบายๆทุกครั้ง
ไม่น้องเขากินทุกครั้งเลยใช่ไหมคะ แล้วก็สั่งจากร้านมาเลยใช่ไหมคะ
ไม่สนร้านอะไรเขาให้ทีมงานไปซื้อเขาไม่เคยพกมา อ้าไม่เคยหยิบขนมมานอกจากเขาไปแวะทานอะไรจริง
เป็นไปได้เป็นไปได้ไหมส้มตำปลาร้ามันทำให้สวยอ่ะ
ฮะ
เนี่ยฉันสงสัยนะฉันเห็นสวยๆหลายคนเขาก็กินส้มตำปลาร้านะ อ๋อแต่ก็ไม่แน่ปากเสียอย่างพจน์อานนท์ก็ยังกินส้มตำปลาร้าเลยโอ้ยอย่างนี้ไม่ได้แล้วล่ะไม่แน่แล้วล่ะมันไม่เสมอไป
ก็ <laughs>